มากันแล้วมากันแล้ว วันนี้รถถังมารอ วันนี้รถถังมารอแล้ว แล้วหนึบไปไหนล่ะลูก รถถังเสนอหน้ามาก่อนเลย เดี๋ยวเปิดประตูสิ รถถังมาก่อนเลย อ่ะรถถังโอ้ยวันนี้มาก่อนเลยเหรอฮะวันนี้ฮะ รถถัง แล้วหนึบอยู่ไหนหนึบอยู่ไหนฮะ หนึบอยู่ไหนเนี่ยฮะหนึบอยู่ไหนละ เดี๋ยวนี้รถถังมาก่อนหนึบเลยเหรอฮะ แซงคิวเหรอรถถังแซงคิวเหรอ ฮะ หนึบไปไหนหนึบอยู่ไหนอ่ะหนึบเอ้ยว่าไงลูก ฮะคนสวยว่าไง เออหวัดดีหวัดดีหนึบ เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะลูกไปซื้อหมูก่อนได้ไหม ซื้อหมูก่อนนะ รอนี่นะ รถถังรอนี่นะเดี๋ยวมานะซื้อหมูก่อน รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วลูก เข้าไปซื้อหมูก่อน รอนี่รอนี่รถถังรอนี่นะ รอนี่รอนี่กันลูก รอนี่รอนี่ก่อน รอนี่รอนี่ก่อนรอนี่ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา พี่กบจะเข้าไปซื้อหมู ที่ไทยเฟสมาร์ทก่อนนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆรอข้างนอกก่อน รอนี่ก่อนนะ หนึบรอนี่รอนี่รถถังรอนี่ หนึบรอนี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา